สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 17 นะครับเดือนกันยานะฮะ วันนี้วันไหว้พระจันทร์นะครับ ใครที่ไหว้พระจันทร์ ส่วนใหญ่ก็ไหว้พิธีก็จะไหว้ช่วงเย็นๆไปต้นไปนะครับแล้วก็ ไหว้ขอพรนะครับในเรื่องต่างๆนานานะฮะ บางคนก็จริงๆวันนี้ครับเป็นเรียกว่า น่าจะเป็นวันพระนะครับ ใช่เลยฮะวันนี้วันพระนะครับ โอ้หลายเรื่องนะครับอย่างแรกครับวันไหว้พระจันทร์นะแล้วก็วันพระนะครับวันนี้ฤกษ์เกี่ยวข้องกับการขอพรนะครับจริงๆต้องบอกนะ ฤกษ์ที่ เราเห็นแต่ละเดือนที่ผมให้นะครับ ฤกษ์มงคลต่างๆนะฮะเป็นฤกษ์รวมทั้งหมดนะครับฤกษ์รวมนะครับก็คือบางอย่างเป็นฤกษ์ขอพรฤกษ์ทำสวยทำหล่อแล้วก็อะไรเงี้ยนะฮะหรือบางวันก็เป็นฤกษ์เกี่ยวกับบ้านรถนะครับแต่มันก็จะมีอะไรที่แทรกแฝง ที่นอกเหนือจากฤกษ์แต่ละเดือนนะฮะแต่ละเดือนบางที บางวันอาจจะ ไม่ได้มีในฤกษ์นะครับในฤกษ์รวมที่ให้ไปแต่ละเดือนนะฮะแต่มันมีฤกษ์แบบแทรกกระจุกกระจิกเล็กน้อยมันก็จะมีแทรกแฝงมาให้นะครับมันก็มีนะดังนั้น บางวันบางคน ในฤกษ์รวมไม่เห็นมีเลยแต่ทำไมรอบนี้ของวันนี้มีนะครับมันเป็น ฤกษ์แบบพิเศษพิเศษนะครับแต่ว่ามันเป็นฤกษ์จำกัดเรื่องนะครับ ฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ฤกษ์แบบใช้ได้สารพัดอย่างนะฮะฉะนั้นผมก็จะมาเจาะ เรื่องเฉพาะให้นะครับจริงๆวันนี้เรื่องของการขอพรนะ แต่อย่างอื่นไม่เด่นนะครับไม่ได้เลือกเกี่ยวกับเรื่องของงานบ้านรถอะไรไม่ฮะ เรื่องการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเมตตานะครับหลักๆประมาณนี้ครับ โอเคนะ แล้วก็วันนี้วันพระนะครับ อารมณ์คนแปรปรวนนะ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ ดาวนะฮะแล้วก็ดวงนะครับมันสัมพันธ์ในมุมที่ ฉุดอารมณ์คนให้ขึ้นให้ลงให้สวิงให้แกว่งให้เหมือนกับอารมณ์คนเอามันจับนั่งบนรถไฟเหาะตีลังกานะฮะเอาดวงจิตดวงใจเราไปวางอยู่ตรงรถไฟเหาะตีลังกาแล้วให้มันหมุนแหลกเลยนะครับฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆจะเจอ บางทีเจอคนพูดไม่เข้าหู บางทีเจอคนพูดให้เราสบายใจหรือได้คุยกับใครแล้วมีโอ้โหโคตรมีความสุขเลยอะนะครับ แต่บางคนโอ้โหนี่เจอเรื่องกวนประสาทคืออารมณ์มันไม่นิ่งตรงกลางนะฮะทุกทีแบบอารมณ์แต่ละวันมือดวงไม่มีอะไรมันก็กลางๆแต่วันนี้มันขึ้นปุ๊บลงปุ๊บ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 นี่แหละนะฮะฉะนั้น วันนี้เราจะทดสอบความแกร่ง ของจิตใจคน ได้ด้วย ดูว่าเนี้ยใครที่อารมณ์ วันนี้ไม่ทะเลาะกับใคร วันนี้ไม่โมโหใครเท่าไหร่นัก วันนี้เกือบจะมีปัญหาแต่ไม่มีปัญหา เกือบจะทะเลาะแต่ไม่ทะเลาะเนี่ยครับแปลว่าเพื่อนๆสอบผ่าน ในวิชาความอดทน อดกลั้นนะได้ดีมากเพราะวันนี้อารมณ์มันจะสวิงและแกว่ง เป็นพิเศษนะฮะเดี๋ยวมาคุยต่อมาดูเรื่องของเลขและสีมงคลก่อนนะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีนะหรือว่าดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลข9นะครับ เริ่มที่9นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข7ครับ9 7 5 8เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเรียกคือเลข2นะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีเขียวสีต่อมาคือสีส้ม สีต่อมาครับคือสีน้ำเงิน สีสุดท้ายคือสีดำนะครับแล้วก็สีที่วันนี้มักไม่ค่อยใช้คือสีเทานะครับสีเดียวนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ ช่วงนี้นะฮะ เรื่องของซ้ายขวาพยากรณ์ฮะวันนี้เลือกขวาครับฝั่งขวาด้านขวาล็อกขวานะครับ อะไรให้ขวาขวาไว้นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ แต่ว่าไปนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมลืมบอกบนล่างนะฮะ บนครับวันนี้บนนะครับทำอะไรเกี่ยวกับด้านบนนะครับ วันนี้อารมณ์นอกจากแปรปรวนนะครับมันจะมีเหตุเรื่องของการเงินและความรักนะฮะเป็นพิเศษนะครับ เรื่องเงินและความรักนะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์เขาย้ายนะครับเนี่ยวันนี้มีอะไรหลายอย่างเหตุการณ์หลายอย่างถ้าในเรื่องของดวงชะตานะหนึ่งวันไหว้พระจันทร์นะฮะต่อมาวันพระนะครับ ต่อมาครับ วัน จะเรียกว่าดาวอาทิตย์ย้ายนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายนะครับวันที่17ก็ย้ายพอดีนะครับ มันก็ไปกระตุ้น <coughs> นะฮะ ความรักและเงินทองนะครับเป็นพิเศษ ความรักความใคร่และเงินทองนะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายไป spark กับดาวศุกร์นะฮะเล็งดาวราหูครับช่วงนี้เพื่อนๆระวังการทำอะไรผิดต่อ ศีลธรรมอะไรผิดต่อคุณธรรมต่อกฎหมายนะครับนี่แหละในช่วงนี้ครับ อย่างที่บอกว่าอารมณ์มันสวิงแรง บางทีโมโหลงมือเลยนะฮะไม่เคยลงมือก็ลงมือเลยนะผิดต่ออะไรสักอย่างแล้ว ทำอะไรซิกแซกระวังไปคดโกงใครนะครับหรือมีใครมาชวนคดโกงนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเห็นไหมมันเหมือนกับ เราโดนกระตุ้นกิเลสนะฮะรักโลภโกรธหลงหรือทำผิดต่อสิ่งต่างๆนะครับ ต้องระวังนะในช่วง 2-3 วันนี้นะครับนะโดยเฉพาะ ว่าไปก็ในช่วง เนี้ย 2-3 วันนี้ครับเป็นพิเศษนะฮะ เราให้ดาวจันทร์มันขยายสักครั้ง2ครั้งก่อนนะครับก็เหมือนกับสัปดาห์นี้นะ เนี่ยมันจะมีแรงกระตุ้นให้เรา ทำผิดนะฮะหรือว่าทำตามกิเลสนะครับ กิเลสเรากำลังปล่อยให้ไหลไปด้านเงินมันก็จะทำอะไรที่มุ่งมั่นหรือว่าไปทำอะไรที่มันผิดต่อ ความถูกต้องได้นะครับพอนึกภาพออกนะครับนี่ต้องระวังนะฮะ โอเคนะครับนี่ถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้ว แสงไม่เท่ากันนะครับ ผมอัดคลิปเมื่อตอนเย็นนะฮะ แล้วอัดไปอัดมา มันก็มืดแล้วนะฮะมันก็กลายเป็นว่า คลิปที่ดูดวง12ราศีจะสว่างนะครับแล้วมันก็มืดนะครับแล้วผมก็เปิดแสงนิดนึงนะฮะฝั่งเดียวแล้วก็มีไฟแค่ดวงเดียวนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมมีเอาสักดวงดีกว่า มีไฟแค่ดวงเดียวเพราะนั้น ก็เลยฝั่งนี้มืดนะฮะมืดนะครับ ฉันก็ขออนุญาตเติมไฟสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะ รู้ได้ผลประโยชน์ไปนะฮะมาคุยต่อนะเดี๋ยวไม่เข้าใจ เรื่องนี้นะฮะที่ว่าวันนี้จะเกิดนะครับนอกจากเรื่องกิเลสเรื่องการผิดกฎหมายเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ระวังอีกอย่างนะครับดาวที่ย้ายรอบนี้นะครับมันไปอยู่ตำแหน่งอลิ อลิคืออุปสรรคนะฮะดังนั้นมันก็จะเข้าแก๊ปนี่ครับถึงเวลาเปลี่ยนชีวิตนะครับมันไป spark การริเริ่มสิ่งใหม่ๆมันไป spark เรื่องของศัตรูนะครับ สว่างไปไหมเนี่ย ไป spark เรื่องของศัตรูที่เข้ามาไป spark เรื่องของการ ไอเดียที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจ มันสามารถเอามาทำได้นี่ไหมฮะคือถ้าเราตั้งใจอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษทำได้อุปสรรคเยอะมากแต่เหมาะการริเริ่มนะครับเพื่อนๆลองดูคลิปนี้ได้แล้วผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ครับถึงเวลาเปลี่ยนชีวิตฮะช่วงที่ย้าย17เดือนกันยาถึงดูมองไม่เห็นนะตัวเล็กๆนะฮะจะอ่านให้ฟังนะครับเพราะว่า มันสามารถที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆนะฮะ จะดีมากๆนะครับแล้วก็ทั้งงานนะฮะแล้วก็ช่องทางการหาเงินโอกาสดีๆจะมาแสดงว่านะครับจากนี้ไปนะฮะ ถ้าใครที่มีไอเดียความคิดอะไรก็ตามอยากทำอยากเคลียร์อยากแก้อยากลงมือทำได้เลยนะครับ ทำเลยนะอุปสรรคเยอะนะครับ เราไม่ดูว่าทำแล้วต้องมีอุปสรรคเราดูว่าถ้ามันเลิกมันดีทำแล้วมันมีโอกาสสำเร็จต่อยอดนะครับไป ในโปรเจกต์หรืองานที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องของชีวิตคู่ก็ได้นะครับ ถ้าผลมันดีเริ่มต้นเหนื่อยช่างมันนะครับอุปสรรคต่างๆมาช่างมันนะฮะเดี๋ยวเราก็ตะบี้ตะบันแก้ไปจนสำเร็จได้เองนะครับแต่อย่างที่บอกเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะฮะ มันเหมาะกับการเริ่มสิ่งใหม่ๆจริงนะ เพื่อนๆมีไอเดียอยากทำงานพิเศษเพื่อนๆมี ความคิดอยากต่อยอดนะครับในเรื่องของ เงินนะฮะอยากหารายได้พิเศษอยากจะคุยเรื่องสำคัญอยากจะกู้ยืมอยากจะเอางานอดิเรกมาให้กลายเป็น งานประจำนะฮะนี่ครับอะไรที่เราคิดที่หวังที่ตั้งใจเอามาทำในช่วงนี้เลยนะครับได้นะฮะ เนี่ยครับอยากคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาอยากเคลียร์เรื่องสำคัญกับแฟนอะไรนี่ไหม อะไรที่เกี่ยวกับเงินงานความรักได้หมดครับ โอกาสมาคว้าไว้นะฮะ ลอง test อะไรใหม่ๆกับชีวิตดูบ้าง ออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองบ้างมันเหนื่อยนะช่วงนี้นะครับเหนื่อยมากอุปสรรคเยอะมากครับแต่ผมอย่างที่บอกว่า จังหวะมามันเหนื่อยแล้วมันคุ้มนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงอย่างนี้ไปสิ่งที่ทำ มันจะสำเร็จสิ่งที่ทำอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์สำเร็จอยากทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆมันจะมีความคืบหน้าหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็สามารถจะสร้างเป็นงานพิเศษเงินพิเศษหรือว่ามีการก่อร่างสร้างตัวในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับถ้าได้ลงมือในช่วงจากนี้ไป1เดือนนะครับโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ จบ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับเหมือนเดิมครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา ทั้ง คอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ได้หมดนะครับขอบคุณที่เข้ามาได้ เป็น member นะครับมาสมัครสมาชิกด้วยกันนะครับขอบคุณที่ support กันนะครับ โอเคนะฮะ ไปแล้วครับวันนี้มีเรื่องพูดเยอะมากเลยยังมีอีกประมาณ3เรื่องที่มันนึกอยู่เวลาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยยกยอดไป วันหน้าแล้วก็เรื่องไม่ก็อาจจะทำเป็นคลิปแยกนะครับในเรื่องของดาวอาทิตย์นี่แหละนะฮะสำคัญกันนะรอบนี้นะครับ โอเคครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรฮะกุมภ์มีนครับเริ่มที่มังกรนะฮะวันนี้กิจกรรมต่างๆคนมังกรนะครับเป็นวันที่ดีถ้าใครตั้งใจ จะ speed งานโอเคดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์นะครับช่วงนี้ดวงเด่นมันมีหลายอย่างครับในช่วงนี้ที่เพื่อนๆต้องระมัดระวังครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของ คนนะครับช่วงนี้ ถ้าตัวเนื้องานเนี่ยไม่น่ากลัวนะครับถ้าคุณต้องทำงานคลุกอะไรสักอย่างนะครับโอเคทำได้ดีแล้วก็ผลงานถือว่าน่าพอใจ แต่เรื่องคนนะครับอาจจะสร้างปัญหา หนึ่งนะฮะคุยเข้าใจก็เรียกว่า สั่งอย่างได้อย่างสอง คุยเข้าใจไม่ตรงกันนะครับเพราะว่าในวันนี้ดาวพุธนะฮะยังโคจรเป็นมรณะอยู่นะครับฉะนั้นเข้าใจไม่ตรงกันแล้วก็ข้อต่อมาคือแรงกดดันนะครับเพื่อนๆจะเจอแรงกดดันนะครับทำให้ เราอาจจะเครียดเรื่องงานเพิ่มขึ้นนะฮะ โดยรวมเนี่ยนะคนอาจจะสร้าง ปริมาณงานให้เราต้องทำเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ จะสร้างปัญหาบางทีมันก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะมันเป็นหน้าที่ อาจจะสั่งงานก็ได้หรือว่าให้แก้บางอย่างอะไรก็ได้นะฮะสรุปคือเราจะได้เข้าใจว่าวันนี้งานมันบวมขึ้นก็คือภารกิจมันเพิ่มขึ้นนะฮะมากกว่าเดิมแต่ว่าเราสามารถรับมือแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับจังหวะดาวอย่างครับในช่วงนี้คือเรื่องของเงินทองหมุนทันแก้ปัญหาการเงินได้มีรายรับพิเศษเข้ามาพอจะหมุนเงินหรือใช้จ่ายแบบ ประหยัดนะฮะฉะนั้น รายจ่ายก็เป็นรายจ่ายทั่วๆไปนะครับกินอยู่ซื้อของเดินทาง หรือว่าจำเป็นต้องกับใช้จ่ายจุกจิกคือทั่วไปครับไม่มีอะไรที่แปลกแตกต่างหรือหวือหวานักนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะหารายได้พิเศษเพิ่ม ในใจถ้านึกอะไรอยู่ก็ลองขยับขยายหรือว่าลองหาอะไรทำบ้างก็ดีฮะเพราะว่าถ้าดูแล้วรายจ่าย จากนี้ไปนะฮะ 3-4 เดือนสุดท้ายนี่แหละมันก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีทางแก้เอาไว้ล่วงหน้าโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของแต่ว่าถ้าใครค้าขายครับวันนี้ ขายดีนะและอย่างน้อยก็ พอจะทำกำไรนะครับบางส่วนได้บ้างนะฮะมันอาจจะไม่ถึงแบบดีเหมือนสมัยก่อนฮะดูปัญหาว่าไปนะ ขายดีตอนนี้กับขายดีสมัยก่อนเนี่ยมันแตกต่างกันนะสังเกตไหม บางทีหายไปครึ่งเลยนะขายได้ดีเท่าเมื่อก่อนสักครึ่งหรือข้อเนี่ยโอ้โคตรดีใจเลยนะครับเนี่ยแบบนี้นะไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยมีเงินให้หมุนทันเวลาก็โอเคความรักครับทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้พอจะพึ่งพาอาศัยแฟนได้ช่วงนี้แฟนมีอะไรก็ปรึกษาหรือว่าให้ช่วยเหลือได้นะครับจังหวะดาวเด่นนะครับเรื่องของแฟนพึ่งพาอาศัยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลได้แก้ปัญหาสำคัญสำคัญได้ครับมีอะไรที่ให้ช่วยก็สามารถทำได้นะครับต่อมาเรื่องของ จะเรียกว่าสุขภาพร่างกายนะครับระวังกรดไหลย้อนร้อนในแล้วก็ปวดหัวนี่ในไวโซครับมีการจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะครับยังไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวฉะนั้น save ร่างกายด้วยนะครับโอเคต่อมาเรื่องของ ชาวราศี มัง กุมนะครับช่วงนี้เรื่องของเสน่ห์ช่วงนี้ต้องมีเสน่ห์ของเราฮะคนราศีกุมช่วงนี้อาจจะต้องพบเจอคนหรือไปไหนมาไหนแล้วก็เจอใครครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้รู้ว่าดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การพูดคุยจะเจอคนที่ไม่คิดว่าจะเจอฉะนั้นช่วงนี้พยายามสร้างภาพลักษณ์ผมเรียกว่าสร้างภาพลักษณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาการพูดคุยหรือก็ เตรียมความพร้อมในการพูดคุยเกี่ยวกับคนทั่วไปหน่อยนะครับโอเคต่อมาครับดาวเกี่ยวกับเรื่องของการงานครับภารกิจช่วงนี้เป็นงานซ่อมสร้าง ซ่อมสร้างก็คือ ถูกวานให้ช่วยนะครับ วานให้แก้ปัญหานะฮะหรืออย่างคือช่วงนี้จะเจอคนใช้งานนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ต้องพบเจอครับแปลว่าช่วงนี้จะเจออะไรหลากหลายอย่างนะฮะคืองานส่วนตัวแล้วก็งานแก้ปัญหาแล้วก็อาจจะเจอคนที่ไม่คิดว่าจะเจอหรือเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่าใช้ไว้วานใครยากนะใช้ไว้วานใครยากส่วนใหญ่เราต้องทำด้วยตัวเองนะฮะบางทีใช้แล้วเราก็เหนื่อยใจอีกนะฮะยิมก็เบื่อๆเหมือนกันนะครับใช้งานใครนะครับแปลว่าหลักๆเลยวันนี้งานหลากหลายนะครับแก้ได้หมดถ้ามีปัญหานะฮะผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับแต่ว่าเหนื่อยใจเกี่ยวกับคนนะครับจริงๆนะ เขาว่ารับปากแล้วไม่ทำตามนี่แบบเบื่อมากนะฮะแล้วก็ เซ็งมากตรงที่บางทีใช้สั่งอย่างทำอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย หรือบางทีไม่ได้สั่งทางดันทำนะฮะยิ่งต้องเหนื่อยใจใหญ่นะครับโอเคครับต่อมาเรื่องของเงินทองบ้างนะครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวครับหลักๆเลยนะฮะมันอยู่แถวบ้านคนในบ้านหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าบางทีก็จะเป็นเรื่องของรถนะครับเนี่ยหรือการเดินทางเนี่ยค่าใช้จ่ายมันวนเวียน แบบนี้นะครับเยอะเป็นพิเศษนะฮะเจอของถูกใจเล็กน้อยโอเคซื้อได้ครับจังหวะดาวถ้าห่วงนะครับช่วงนี้คือให้ระมัดระวังเรื่องของ จะเรียกว่าคนนะครับ คนยืมตังค์ คนมา วานให้ช่วยหรือว่าจะไม่ต้องใช้เงินช่วยเหลือคนนะครับ บางทีให้ออกเงินไปก่อนนะฉะนั้นช่วงนี้พยายามรัดกุมรอบคอบเรื่องเงินแล้วกันนะฮะถ้าเพื่อนรัดกุมรอบคอบเรื่องเงินได้มันก็จะได้ไม่เครียดนะครับ เนาะโอเคเนาะ บางทีไม่รู้คิดอะไรไม่ออกก็มาขอเราช่วยนะครับราศีกุมอาจจะเคยช่วยเหลือใครดีนะฮะเขาก็รู้สึกประทับใจ พอเขาเดือดร้อนก็นึกถึงคนที่เขาเคยประทับใจพอช่วยเหลือเขามาก่อนอะไรเงี้ยนะ มันก็ไม่รู้ดีไม่ดีนะโอเคครับอย่าเลือกคนที่เราช่วยหน่อยแล้วกันนะฮะต่อมาครับเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดครับช่วงนี้ดวงดีครับถ้าโสดแล้วแบบคุยกับใครครับหรือถ้าต้องการนะฮะอยากให้ แบบให้เขามาชอบนะฮะช่วงนี้หรือถ้าชอบใครให้คุยนี่ผมนึกถึงนะคนราศีกุมเนี่ย ถ้าชอบให้คุยนะครับหรือหว่านเสน่ห์ ถ้าทำได้นะหรือถ้าชอบนะครับเพราะว่าบางคน หว่านเสน่ห์ไม่เป็นนะครับโอเคครับ <coughs> หิวน้ำเลย <coughs> ตัวคุยต่อครับเรื่องของความรักนะฮะ ถ้าโสดเลือกได้ชอบคุยถ้าใช่ล็อกเป้านะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่แฟนครับดาวคู่ครองของคนของแฟนคือดาวอาทิตย์ช่วงนี้โคจรเข้าสู่มรณะดาวอาทิตย์ย้ายแล้วนะระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะระวังแฟนเข้าใจผิดนะช่วงนี้อารมณ์แฟนแปรปรวนนะครับ ระวังความสัมพันธ์นิดนึงนะฮะในช่วงวันนี้นะครับหรือช่วงนี้เลยนะฮะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้มันจะทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกเกี่ยวกับคู่ครองคนรักกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆจากนี้ไปบ่อยๆนะครับโอเคนะครับเรารู้ดวงล่วงหน้าก็เลี่ยงการปะทะแล้วก็อย่าคาดหวังอะไร ว่าให้แฟนต้องทำนู่นทำนี่ให้เรานะครับอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับโอเค มันต้องรู้จังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาด้วยฮะ สุขภาพร่างกายครับปวดหัวไมเกรนร้อนในท่านยมสวครับระวังจุกเสียดนั้นท้องอาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหารนะครับต่อมาชาวราศี ปลา คนปลานะครับช่วงนี้มุมดาวเด่น เรื่องการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาการพูดคุย ช่วงนี้ดวงเด่นนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญช่วงนี้อยากทำอะไรรีบทำดาวที่ย้ายนะฮะย้ายมาโคจรเล็งอยู่คู่กับทั้งดาวศุกร์นะครับเรียกว่าคู่สมพลช่วงนี้พอจะคาดหวังให้ใครช่วยเหลือได้พอจะไหว้วานให้ใครทำอะไรบางอย่างหรือใช้งานใครได้อยู่แต่ว่าระยะนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ1ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะต้องระวังค่าใช้จ่าย2งานฉับพลันนะครับเพื่อนๆจะเจองานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลัน งานที่ต้องทำหลากหลายอย่างในวันเดียวกันนะครับมันส่วนใหญ่จะไม่ใช่แค่งานเดียวแล้วทำให้เสร็จอย่างเดียวเผื่ออาจจะมีงานประจำงานส่วนตัวงานครอบครัวหรือวานให้ใครวานให้ช่วยนะครับมันช่วงที่เป็นช่วงที่ทำอะไรหลากหลายอย่างนะครับในวันเดียวกันซึ่งสามารถก็ทำได้หรือผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับก็โอเคนะจังหวะดาวอย่างครับระยะนี้คือมันมีดวง เด่นเรื่องของการหมุนเงินนะฮะถ้าจำเป็นต้องใช้เงินอย่างที่บอกว่ารายจ่ายเยอะแค่ไหนแต่ก็ยังพอหมุนได้หรือว่าพอจะ control ได้สำคัญข้อหนึ่งคือเงินทองนะฮะถ้าหารายได้พิเศษได้จะดีมากที่2คือทวงหนี้สินสำเร็จที่3คือผัดผ่อนผันหนี้สินได้4คือถ้าซื้อของอะไรก็ตามก็ยังได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจแล้วก็ข้อ5นะครับเจอในดวงเด่นเรื่องของดาวความรักเด่นขึ้นมาเฉยเลยนะฮะ ฉะนั้น แต่ลืมบอกไว้ฮะว่าค้าขายวันนี้ระวัง ลูกน้องบริวารทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดนะฮะลูกน้องนะครับทอนเงินผิดอะไรเงี้ยนะเพราะว่าถ้าใครที่มีลูกน้องหรือถ้าอยู่ออฟฟิศนะฮะแล้วมีลูกน้องเพื่อนๆสั่งงานแบบรอบคอบละเอียดรัดกุมนะครับ อย่าปล่อยผ่านนะฮะอย่าคิดว่าเราสั่งสักประโยคหนึ่งแล้วเรา คิดว่าเขาเข้าใจนะฮะอยู่ๆเขาก็ไม่เข้าใจนะฮะแล้วเขาก็ไปทำผิดนะครับฉะนั้นแปลว่าอาจจะมีคนกระจิกตัวทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะแล้วก็ต่อมาครับดาวเกี่ยวพันจากเรื่องของ แต่ว่าความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดระวังคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว อันนี้ห่วงอย่างคือ เจอคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้ ดวง ก็ต้องระวังรักสามเศร้าละสามคนนะครับแล้วก็มันมีดวงต้องริเริ่มบางอย่างกับหรือว่าต้องตัดสินใจด้วยกันนะฮะ เรื่องบางเรื่องกับแฟนนะครับหรือว่าวานให้แฟนตัดสินใจนะฮะแปลว่าช่วงนี้จะมีคำว่าตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับแฟนหรือวานให้แฟนช่วยอย่างที่2คือมันเริ่มมีปัญหาร้อนใจที่ต้องรีบเคลียร์รีบแก้นะฮะในเรื่องของ ชีวิตครอบครัวนะครับฉะนั้นช่วงนี้อย่าปล่อยผ่านนะครับ อะไรที่เห็นเป็นปัญหาครอบครัวรีบเคลียร์รีบแก้รีบจัดการโดยไวนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับความดันไมเกรนปวดหัวในวัยสวครับมีการปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อนนะครับอาหารนี่แหละจะทำให้ป่วยนะครับ ต่อมาครับบทสรุปครับคนราศีมังกรสีมังกรเสื้อผ้านะฮะช่วงนี้เน้นสีสดใส ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆคนมังกรผลงานเป็นไปได้ด้วยดีแต่ณวันสองวันนี้ดาวพุธยังโคจรตำแหน่งมรณะบางที1มีระวังการเข้าใจผิด2แรงกดดันนะฮะมีความเครียดแรงกดดันทำให้ปวดหัว ทำให้รู้สึกอึดอัดทำให้รู้สึกเครียดกังวลนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของแรงกดดันของงานอะไรที่เคลียร์ได้เคลียร์รีบจัดการไปอย่างได้หรือหาคนมาช่วยได้หานะครับพยายามให้รู้ว่ามันเดี๋ยวก็ผ่านไปเรื่องงานนะฮะแต่ว่าจะเจอแรงกดดันบางอย่างที่ กดดันเราขึ้นเรื่อยๆนะฮะฉะนั้นหาคนมาช่วยหรือรีบจบให้ไวนะครับโอเคเนาะยังไหวอยู่เลยนะฮะต่อมาครับชาวราศีกุมครับเรื่องของเสน่ห์ฮะเสื้อผ้าช่วงนี้ก็เน้นนะครับทูโทนสองสีคนให้เด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตา ช่วงนี้พยายามแต่งตัวนะครับให้ดูดีนะฮะเพราะว่า มันก็มีโอกาสเจอคนที่ไม่คิดว่าจะเจอเฉยเลยหรือไม่ก็ช่วงนี้บางทีต้องรักษาภาพลักษณ์นะครับไปไหนมาไหนช่วงนี้มันมีคน มองเราอยู่นะสังเกตเราอยู่นะโอเคก็ทำทุกอย่างให้ดูดีนะฮะมันก็ช่วยให้ ภาพลักษณ์เราดีนะฮะทำอะไรมันก็สบายใจขึ้นหรือว่าสะดวกขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เคลียร์งานรีบเคลียร์ ในช่วงนี้ดวงแฟนระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือว่ามีเหตุให้ห่างๆกันนะฮะบางทีอย่างหนึ่งระวังการเข้าใจผิดระหว่างกันด้วยนะครับโอเคเนาะแล้วก็ สุขภาพร่างกายระวังเรื่องของโรคประจำตัวแล้วก็ ทั้งผูกทั้งเสียนะฮะผมห่วงเรื่องอาหารเนี่ยทำให้ป่วยนะครับต่อมาชาวราศี มีนฮะเรื่องของเสน่ห์มีเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มครับงวยทั้งเน่ใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้ 1งานเร่งด่วนเริ่มมา 2ระวังปัญหาชีวิตคู่กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับมีเรื่องไม่เข้าใจกัน3นะครับช่วงนี้คนโสดระวังคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว4นะครับช่วงนี้ดวงการสื่อสาร ระวังความผิดพลาดหรือเข้าใจไม่ตรงกันบางทีมันมี การปะทะคารมปะทะอารมณ์กับคนใกล้ชิดใกล้ตัวด้วยต้องระมัดระวังพิเศษนะครับและข้อสุดท้ายช่วงนี้ครับดวงถ้ามีปัญหาเรื่องงานจะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาสุดท้ายได้ด้วยดีคือผลงานถือว่ายังน่าพอใจเพราะเหนื่อยและคุ้มค่านะครับเพียงแต่ว่าเรื่องคนทำให้เรารบกวนอารมณ์เราแค่นั้นเองนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามครับท่านที่ฟังกลางคืนก็ขอให้นอนหลับมีความสุขนะฮะท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นที่อ่านการใดให้สำเร็จครับที่สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ